อ่ะมันมีเทคนิคนะหนู หนูจะต้องมาส่องปลายเกสรตรงนี้ก่อน หนูนั่งรอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งหนูมาส่องปลายเกสรเนี่ยมีน้ำเยิ้มยังถ้ายังหนูไม่ต้องทำนั่งรอเลยผ่านไปสิบห้านาทีเอาไฟฉายมาส่องอีกถ้ามีน้ำเยิ้มๆทำได้อันนี้คือท่อทางเดินรังไข่นะรังไข่อยู่ตรงที่เป็นผล ให้ท่อทางเดินอันนี้มันเปิดพอเปิดมันต้องมีน้ำออกมาพอเราจิ้มตึมน้ำเชื้อจะวิ่งเข้าไปเลย น้ำเชื้อผ่านไปแล้วปลายก็จะเริ่มหางแย้ไหม้ไปเรื่อยๆ จิ้มตรงนี้เสร็จปุ๊บใช้เวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงถึงจะถึงรังไข่เพราะนั้นถ้าใครจะทำหางแย้หักก็จิ้มปุ๊บจับหักเลยจบเลยน้ำเชื้อไม่วิ่งนี่คือเทคนิคหนึ่งที่ทำไมเปอร์เซ็นต์การติดมันดีเพราะเราทำเราดูจังหวะที่ต้นไม้ต้องการผสมเกสรจริงๆไม่ใช่อยู่ดีๆไม่รู้ไม่ดูอะไรเลยปลายเกสรก็ไม่มีน้ำเยิ้มหนำซ้ำไอ้เกสรตัวผู้ไอ้ตัวนี้ ก็ไม่ฟู จบเลยนะวิธีสังเกตง่ายๆเขียใช้ความรู้สึกเอาเหี่ยเอาไม้ฝาดเป็นรูปถ้าไม้ฝาดมันรูปเหมือนกระดาษทรายหยาบสาก แบบนึ่นๆๆๆไม่ลื่นใช้ไม่ได้คุณต้องฉีดแคลเซียมโบรอนโบรอนเดี่ยวใหม่เดี๋ยวนั้นเลย นะฮะแต่ถ้าไม้ฝาดเป็นรูปแล้วรู้สึกมัน มันนิ่มมือมันไม่มีสากเลยเกสรฟุ้งเฮียสังเกตอย่างนี้เพราะเฮียตามองไม่เห็นเฮียไม้ฝาดรูปทำไมฝาดมันสากอุ้ย คืนนี้ไม่มีอารมณ์ทำแล้วดีมดีนอนเลยพรุ่งนี้สั่งน้องฉีดยา